สวัสดีครับ วันนี้ทางสวนธนภัทรนะครับ จะพาเพื่อนๆมา ชมเทคนิคนะครับในการขยายพันธุ์ไผ่ ซึ่งวิธีนี้ผมว่ามืออาชีพนะครับ หรือว่าหลายๆสวน หลายๆท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ถือโอกาสแนะนำ เพื่อนๆที่กำลังสนใจในการปลูกไผ่นะครับ หรือว่าเป็นมือใหม่ละกันนะครับ โดยปกตินะครับไผ่หลายๆตัวนะครับ กรณีที่เราปลูกลงดินแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราขุดเหง้านะครับ หรือว่า ทำการขยายพันธุ์เนี่ยเวลาเราจะขุดนะครับ มาลงกระถางนะครับ หรือว่าทำเป็นต้นพันธุ์เนี่ยมันจะทำค่อนข้างยาก ถามว่าทำไม เพราะว่าเวลาเราปลูกลงดินนะครับ เวลาเราจะขุดไผ่บางสายพันธุ์ลำต้นเขาเล็กนะครับลำเล็กกอเล็กนะครับ เวลาขุดบางครั้งจะไปโดนนะครับ ไปผ่าตัด ระบบ โคนของลำต้นหรือว่าเหง้าเขาเสียหายได้ค่อนข้างพอสมควร ทางสวนนะครับ ก็เลยเลือกในการขยายพันธุ์ไผ่นะครับ ในบางสายพันธุ์โดยวิธีการเลี้ยงในกระถางก่อนนะครับ โดยวันนี้นะครับ ตัวอย่างที่มาให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็จะเป็น ไผ่น้ำเต้าทองแคระนะครับ ก่อนหน้าทางสวนเคยปลูกลงดินนะครับ ก็พบปัญหาว่าเรา เมื่อเวลาจะขุดต้นพันธุ์นะครับ ขุดยากสำหรับผมนะครับ บางท่านก็อาจจะขุดง่าย ผมก็เลย นำ กะละมังนะครับ ใบละ20 บาทร้าน20 บาทนี่แหละครับนำมาเจาะรูเพื่อนๆเห็นไหมครับผมเจาะรู แล้วก็ใส่ดินลงไปนำต้นพันธุ์ไผ่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำเต้าทองแคระนะครับ วิธีนี้ สามารถใช้ได้กับไผ่หลายๆตัว โดยเฉพาะไผ่ที่ เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ เพื่อนๆเลี้ยงเอาไว้ก่อนแล้วค่อยๆแยก มันจะทำให้เราทำจำนวนต้นพันธุ์ได้ ซึ่งเมื่อ เราเลี้ยงเขาไว้ อันนี้ผมก็เทนะครับ จัดการยกขึ้นมาเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ ระบบรากของไผ่ มันก็จะ เต็มแล้ว เนื่องจากเลี้ยงเอาไว้พอสมควร ทีนี้เราก็ บางท่านนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีการฉีด นะครับ ฉีดน้ำเลย คือระบบ ล้างรากเข้าไปเลย หรือว่าจะผ่านะครับ ดูแนวว่า ลำนี้นะครับ เดินไปจุดไหน เพื่อนๆที่ทำการขยายพันธุ์พืช โดยเฉพาะไผ่เนี่ย ถ้าทำบ่อยๆ เราก็จะเริ่มรู้ว่า มันเป็น เง่านะครับ เง่าของเขามันก็จะเดินไปทางไหน เราก็คอยดูนะครับ ตัดแต่งช่วง เง่าของเขาที่เป็นรอยต่อระหว่างต้นนะครับ หรือถ้าบางต้นมัน แซะแล้วอาจจะเกิดความเสียหาย ตัดแต่งแล้ว ทำให้อีกต้นหนึ่งเสียหายได้ก็ ให้ติดไปเลยนะครับ 2-3 ต้นนะครับ ในการ ผ่าหรือว่าขุดแยก อันนี้ก็ถ่ายให้ดูเบื้องต้นนะครับเผื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจ นะครับเรียนรู้การขยายพันธุ์ไผ่ ซึ่งการเลี้ยงในกระถางนะครับหรือว่า ภาชนะต่างๆเนี่ยก็ มีการ ทำกันมานานแล้วนะครับเพราะว่าผมว่ามันค่อนข้างสะดวก ก็ขอถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยว เวลาผมทำการ ผ่าหรือว่าแยกต้นเนี่ย ผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็ทำงานคนเดียวด้วย มือมันก็จะเริ่มเลอะละนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับท่านที่สนใจ อยากสะสมพันธุ์ไผ่นะครับหรือว่าจะทำเป็นสวนนะครับ มีความชื่นชอบทำเป็นสวนแล้วก็ทำเป็นแปลงต้นพันธุ์แบบคล้ายๆกับทางสวนธนภัทรนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นสวนใหญ่ก็ได้นะครับเลือกสายพันธุ์ที่เราชื่นชอบนะครับ ค่อยๆสะสมแล้วก็ทำการขยายพันธุ์ไปด้วย แต่ข้อสำคัญนะครับเราต้องชื่นชอบในพืชที่เราจะทำการปลูก นะครับ แล้วเราจะทำมันออกมาได้ดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีเทคนิคดีๆก็ค่อยๆนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ